คลิปของลำไยค่ะที่เป็นประเด็นในตอนนี้ ไม่รู้กูไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะมึงไม่อธิบายกูฟังกูไม่รู้หรอกกูไม่ได้ตามข่าว หมายถึงระหว่างความดีกับความถูกใจจะเลือกอะไรดีค่ะอ๋อ ความดีกับความถูกใจ จะเลือกอะไร มันก็แล้วแต่อ่ะมันคือ แล้วแต่มึงอ่ะ มึงจะมาบังคับใครอ่ะ มึงเลือกคนดีก็ได้มึงจะเลือกถูกใจก็ได้บางอย่างมึงถูกใจแต่มันไม่ดีที่สุดก็ได้ไงแต่มึงถูกใจอันเนี้ย คำถามคือมันถูกใจใครอ่ะ ใช่หรือเปล่ามึงถูกใจใคร อันนี้เรื่องผู้ชายปะเนี่ยเปล่าครับคือเรื่องผู้ชายใช่ไหม คือมึงถูกใจใครประเด็นน่ะ มันไม่เกี่ยวกับดีหรือไม่ดี ถ้าดี อ่ะพระในวัดดีไหมถ้าพระในวัดดีไม่ได้หมายความว่ามึงจะเอาพระในวัดทำผัวเหรอ ใช่หรือเปล่า แต่มึงไม่ถูกใจพระในวัดถูกต้องไหมพระในวัดดีไหมดีอ่ะแต่ไม่ถูกใจมึงมึงจะเอาพระมาทำผัวได้ยังไงมันก็ไม่ถูกต้องถูกต้องป่ะ หรือแม้จะเป็นคนดีอ่ะคนดีมากเลยอ่ะแต่มึงไม่เข้ากับไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตมึงเลยอ่ะ แล้วมึงจะเอามาทำอะไรอ่ะ การที่มึงจะเลือกคนดีเป็นเรื่องดีอยู่แล้วแต่ถ้าดีแล้วมันถูกใจสมควรแก่การเลือกถ้าดัดจริตตอแหล เวลามึงเลือกมึงก็เลือกคนถูกใจมึงไม่ได้เลือกคนดีกูเห็นแต่ละตัวแต่ละตัวเลือกแต่คนชั่วกูไม่รู้ไปเอามาจากไหนกันมึงไม่รู้ไปกระชากจิกหัวกระบาลออกมาจากคุกบางขวางหรือเปล่า กูเห็นบางคนเลือกแต่ตัวชั่วๆเท่านั้นอย่ามาพูดปากดีว่าฉันเลือกคนดีตอแหล กูจะบอกให้ พวกมึงจะไม่มีใครเลือกคนดีสักคนหนึ่งหรอก มึงเลือกมาแต่คนชั่วๆเท่านั้นแหละชอบคนเจ้าชู้อย่างเงี้ยมักมากอย่างเงี้ยหน้าตาหล่อตาดี พูดจาอ้อล้อลมเก่งเอาอกเอาใจมึงไม่สนใจหรอกมันดีไม่ดีมึงสนใจความถูกต้องมึงสนใจความชอบมึงตรงหน้าก่อน ตอแหล เอ๋ชอบคนดีกับคนที่ถูกใจเอาคนดีเอาคนถูกเอาคนดีไว้ก่อนตอแหลกูไม่เคยเห็นมึงชอบคนดีสักคนหนึ่ง กูเห็นมึงไปตบกันตบกระชากกันมึงอย่ามาพูดเลยเวลาผัวมึงนอกใจมึงไปนะมันดีนะนั่นเรียกว่าชั่วนะกูเห็นมึงไปกระชากกันไปตบกันไปแย่งชิงกันไปจิกกระบาลตีกัน กูไม่เห็นมึงปล่อยเลยมันชั่วทำไม่ปล่อยมันไปแล้วไปหาคนดีสิ มึงอย่ามาด่าบ้านะกูด่ากลับให้เลยนะตอแหลก็จริงๆ เพราะมึงเกลียดมันใช่ไหมล่ะ มึงเกลียดมันไงมันพูดอะไรมันก็ผิดหมดแล้วก็มึงเกลียด แต่ความเป็นจริงสันดานมันก็ยังเป็นแบบมันมึงก็ชอบคนถูกใจไม่ได้ชอบคนดี มึงชอบคนดีก็ไปพามาทำผัวน่ะ มันมีที่ไหนดีส่วนดีชอบส่วนชอบ มึงไม่ชอบต่อให้ดีแค่ไหนมึงก็ไม่เอา
อืม พูดถูกแล้วนะ
ผัวมึงบางคนนะโอ้โห เลิกกับมึงไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งชั่วกับมึงไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งปรึกษาเพื่อนจนเพื่อนมึงแดกอาหารหมาแดกเพชรกีมันไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่สุดท้ายเป็นไง สุดท้าย ก็กลับไปคืนดีกันกลับไปคบกันนั่นน่ะดีเหรอ มันก็ชั่วเลยนะมึงยังคบมันอยู่ได้เลยมึงกลับไปถามผัวมึงสิผัวมึงดีสำหรับมึงหรือเปล่ายังนอกใจมึงเอ่ยแอบคุยกับคนอื่นเอ่ย ไหนดี แหม มันไม่มีดีจริงหรอกมันชั่วด้วยกันทั้งนั้นแหละอย่ามาพูดว่าดี กูถึงบอกนี่ไงดีไม่ดีใช้เกณฑ์อะไรวัดใช้เกณฑ์กุศลกรรมบท10อีคนที่พูดว่าตัวเองดีอ่ะมึงมีกุศลกรรมบท10เพียงพอหรือยัง มึงไม่ได้ไปเป็นผัวไปเป็นเมียเขา มึงจะรู้ได้ไงว่าใครดีไม่ดีสำหรับใคร ดีของมึงกับดีของเขามันไม่เหมือนกันอ่ะมึงบอกว่าไอ้คนนั้นเป็นคนดีใช่มึงมองไงมึงลองไปอยู่กับมันสิมึงบอกว่ามันเป็นคนดีทำไมมึงไม่เอามามึงไม่ไปเอามันไปเป็นผัวมึงล่ะ แหม ดีมากนะมึงก็แบบมาเป็นผัวนู่นแล้วมาลองไปอยู่ดูกูจะดูที่จะดีจริงไหม คนที่มึงไม่ชอบอ่ะ มึงเอามาทำผัวได้เหรอ มึงไม่เอาไปเอามัคคทายกวัดมาน่ะ กูถามว่าคนแก่อายุ70 ปีเป็นคนดีไหมดีมากเลยประเสริฐศรีสุดๆไม่นอกใจเลยมึงเอาไหมล่ะ70 ปีมาทำผัวน่ะ มัคคทายกวัดน่ะ ประชาชนญาติโยมทุกคนครับเชิญมาทำฝังลูกนิมิตทำบุญถวายสังฆทานสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาได้นะครับทำบุญปีเกิด มึงเอาไหมล่ะเนี่ยไม่นอกใจ รักษาศีลอยู่วัดสวดมนต์ภาวนาเอาสิ ถ้าไม่เอาล่ะ มึงไม่เอาเพราะมึงไม่ชอบถูกต้องไหมล่ะมันดีแค่ไหนแต่มึงไม่ชอบมึงจะเอามาตะพอกอะไรล่ะ ปัญญาอ่อนไปนั่งดราม่าอะไรกัน ไอ้สาระเพราะมึงเกลียดเขามึงเลยไปด่าเขามึงเลยไปทัวร์ลงเขา กูไม่ได้เข้าข้างไอ้ลำไยมานะกูจะบอกให้แต่กูกำลังลำไยพวกมึงแล้วตอนเนี้ย น่ารำคาญ
เออ